รองศาสตราจารย์มนตรี ค้ำชู เกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2491 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตรบัณฑิต วิศวกรรมชลประทาน เมื่อปีพุทธศักราช 2515 และวิศวกรรมศาสตรมหาบัณฑิต วิศวกรรมชลประทาน เมื่อปีพุทธศักราช 2519 ท่านได้เข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์ ที่ภาควิชาวิศวกรรมชลประทาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2521
นะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะฮะผมก็ในฐานะที่เป็นลูกหม้อของชลประทานนะฮะตั้งแต่เรียนหนังสือจนถึงทำงานก็ด้านชลประทานตลอดนะทำมาหากินก็ด้านชลประทานตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นสำนึกในบุญคุณส่วนหนึ่งนะฮะที่ภาคชลประทานเนี่ยได้ทำให้ผมเนี่ย ได้มีโอกาสนะฮะที่จะทำงานสำคัญนะครับแล้วก็ได้ทำสัมมาอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายเอาไว้ง่ายนะครับก็อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ผมจะคุยให้ทราบว่า สาขาชลประทานเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสาขาที่สำคัญมากนะของชีวิตคนเรา นะครับถ้าพูดถึงโลกนี้นะจริงๆแล้วสาขาชลประทานเนี่ยเป็นสาขาแรกๆของโลกเลยนะในการที่พัฒนาดูเหมือนกับเป็นสาขาดึกดำบรรพ์นะฮะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่จะทำให้คนอยู่รอดได้นะครับซึ่งทำให้เราภูมิใจและแม้แต่สาขาวิศวกรรมชลประทานเองก็เป็นคณะเริ่มต้นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่บางเขนก็ดีที่ไหนก็ดีนี่ก็เริ่มมาจาก โรงเรียนชลประทานและเริ่มจากคณะ วิศวกรรมชลประทานนะฮะจนเป็นภาคชลประทานแล้วก็มาเป็นคณะวิศวะ นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กำแพงแสนนะร่วมกับอาจารย์ทั้งหลายที่กำแพงแสนนะเราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะมีความสุขกันมาตลอดนะครับก็ยังน่าอิจฉาอยู่ทุกวันนี้ว่าคนที่อยู่ที่กำแพงแสนเนี่ยสบายนะครับมีความสุขอากาศดี นะครับดนตรีไพเราะอาหารอร่อยหรือเปล่าไม่แน่ นะครับแต่ว่าอยู่แล้วมีความสุขอะนะฮะไม่ต้องเดินทางไม่ต้องมี อากาศเป็นพิษนะครับมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นก็อยู่เสร็จสอนเสร็จก็กลับไปบ้านไปนอนนะครับก็มีแรงที่จะมาพัฒนาภาควิชามาพัฒนาคณะนะครับแล้วมาพัฒนาครอบครัวได้อย่างสบาย นะครับเราก็ทำกันมาอยู่กันแบบพี่แบบน้องมาตลอด นะเสียดายนะฮะว่าเมื่อพักหลังๆเนี่ยผมก็จำเป็นนะฮะมีภารกิจเลยต้อง ย้ายมาอยู่ที่บางเขนก็พยายามที่จะมาทำประโยชน์ให้กับคณะอยู่เหมือนกัน นะอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็ไม่เคยลืม กำแพงแสนนะซึ่งจริงๆแล้วเหมือนกับเรามี2บ้านนะกำแพงแสนนั่นก็เป็นบ้านหนึ่งเราก็ยังเป็น อยู่กัน นานนะผมว่านานยิ่งกว่าญาติด้วยซ้ำไปนะครับญาติหรือแม้แต่ลูกเองเนี่ยก็ยังอยู่กันมาแค่10 กว่าปีนะผมอยู่กำแพงแสนนี่30 ปีนะเรียนอีกรวมแล้วนี่40 กว่าปีอะอยู่ใน ชลประทานเนี่ยนะก็เป็นลูกหม้อจริงๆ นะครับก็ยังคิดว่าเรายังน่าจะพัฒนาระบบอะไรเกี่ยวกับด้านชลประทานได้อีกเยอะแยะนะเสียดายว่าที่เราเรียนเนี่ยผมคิดว่ามันยังหยาบไปสักนิดหนึ่ง นะต่อไปเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนมากต้องมีความปราณีตมาก นะต้องเอาใจใส่แล้วก็ทำให้ได้ผลผลิตเป็นองค์รวมของประเทศ นะครับเราเรียนเรื่องน้ำแล้วเนี่ยต้องเข้าใจพื้นฐานของน้ำคือชีวิตเนี่ยอย่างดี นะครับไม่ว่าเกี่ยวกับพืชหรือเกี่ยวกับคนหรือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยอาศัยน้ำทั้งนั้นนะครับงั้นเราต้องภูมิใจ นะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเราภูมิใจว่าเราเป็น waterman นะชลกรนะตาม บิดาชลกรเนี่ยคือหม่อมชูชาติคำภูเนี่ยซึ่งก็เป็นบุคคลที่ชาวเราชลประทานทุกคนเนี่ยก็ยอมรับว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่ไกล นะครับและอาจารย์คนหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะต้องถือโอกาสครั้งนี้เก่าด้วยนึกถึงบุญคุณของท่านอย่างมากนะครับคืออาจารย์ปฏิภาณ นะฮะผมเจออาจารย์ปฏิภาณตั้งแต่สมัยผมเรียน นะครับพ่อผมพามาสมัครที่เรียนชลประทานเนี่ยนะครับอาจารย์ปฏิภาณนะครับเป็นผู้ค้ำประกันผมนะท่านก็ไม่รู้จักอะไรผมเป็นการส่วนตัวนักแต่ว่าโอเคท่านรู้จักกับพ่อผมนะครับก็ รับประกัน ผมหรือเป็นผู้ปกครองผมได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ท่านก็ได้สอนวิชาที่ผมทำหากินก็คือวิชาน้ำหยดนะสปริงเกอร์เนี่ยผมหากินอยู่กับ 2-3 อย่างเนี่ยนะครับในชีวิตนี้ นะครับแล้วก็ท่านก็ยัง นะแนะนำตอนผมเป็นอาจารย์ท่านก็ให้กำลังใจนะช่วยดูแลช่วยปกป้องเอาไว้ง่ายนะครับอันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ปฏิภาณไว้ณที่นี้นะส่วนอาจารย์อื่นๆอีกก็ทั้งนั้นแหละครับนะผมไม่สามารถจะกล่าวได้หมดเดี๋ยวจะหาว่าผมกล่าวแต่อาจารย์ปฏิภาณอย่างเดียวนะครับอาจารย์บุญสมสุวชิรัตน์เนี่ยนะครับซึ่งอีกคณบดีคณะวิศวะเนี่ยนะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นพ่อเราว่าง่ายๆนะท่านรักพวกเราก็เหมือนลูกนะครับเราอยู่กันด้วยความสุขนะครับ อาจารย์อรุณอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์ชนะอาจารย์เก่าๆพวกนี้ครับเรามีความผูกพันหรือแม้แต่อาจารย์รุ่นใหม่ๆนี่เราก็ยังรู้สึกว่ายังเป็นคุ้นเคยกันเหมือนญาติ นะครับ งั้นก็ขอให้พวกเรานะต้องมีความเหนียวแน่นรักใคร่กลมเกลียวเพื่อจะพัฒนานะฮะภาควิชาเรานี่ให้มันโดดเด่นที่สุดในประเทศ
อาจารย์มีความเชี่ยวชาญพิเศษทางด้านการชลประทานภายใต้แรงดัน ได้แก่ ระบบสปริงเกอร์และระบบน้ำหยด สามารถกล่าวได้ว่าท่านเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว ท่านยังได้เขียนตำราวิชาการไว้ด้วยคือ หลักการชลประทานแบบน้ำหยดและการแก้ปัญหา ตลอดชีวิตการรับราชการ ท่านมีผลงานวิจัยมากมาย หนึ่งในผลงานวิจัยซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานนวัตกรรมงานวิศวกรรมเพื่ออุตสาหกรรม ในปีพุทธศักราช 2545 นั่นก็คือ เครื่องเพาะถั่วงอกอนามัยอัตโนมัติ
เราภูมิใจในความเป็นวิศวกรรมชลประทานหรือวิศวกรชลประทานนี้อย่างยิ่งนะครับก็หวังว่าเราน่าจะพัฒนางานนี้ให้เด็กเกิดความภูมิใจนะครับในสิ่งที่ เราจะต้องทั้งสอนทั้งสั่งทั้งวิจัยทั้งทำอะไรให้มันเห็นเป็นมรรคเป็นผลจริงๆนะครับให้ออกมาเป็นรูปธรรม นะเราใส่น้ำเข้าไปออกมาต้องเป็นผลผลิตเราอย่าไปสอนกันว่าไอ้น้ำสม่ำเสมอมีประสิทธิภาพสูง นะอย่างเดียวนะครับถ้าเผื่อไม่เกิดผลผลิตหรือไม่สามารถจะสร้างผลผลิตให้กับประเทศได้เนี่ยมันก็น่าเสียดายต้องรู้ต่อไปว่าน้ำ1 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะปลูกข้าวได้กี่กิโลนะหรือทำน้ำตาลได้กี่กรัมนะฮะ หรือว่าจะทำไม้ผลทำอะไรออกมาเป็นรูปของ production นะครับเราต้องเรียนเรื่องพืชนะเราต้องเรียนเกี่ยวกับ biosystem คือระบบของชีวภาพซึ่งมันเกี่ยวโยงกันในหลายๆสาขานะครับเราอย่าเพียงแต่มองเฉพาะของเราอย่างเดียวนะครับโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะขอให้ติดตามให้ใกล้ชิดนะฮะมันมีความละเอียดอ่อน นะครับน้ำ ก็ต้องเพื่อจะไปละลายแร่ธาตุต่างๆไปละลายปุ๋ยเนี่ยนะปุ๋ยเนี่ยใส่กันหยาบๆเป็นปี๊บเป็นกระป๋องนะฮะฝรั่งก็ใส่เป็น ppm แต่ในอนาคตนี่เขาใส่เป็นประจุนะฮะ นะเพราะว่าในสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องของไฟฟ้านะเป็นเรื่องของประจุไฟฟ้าเป็นเรื่องของคลื่นแม่เหล็กทั้งนั้นนะครับ
ในระหว่างที่ท่านปฏิบัติหน้าที่อาจารย์ นอกจากการถ่ายทอดวิชาการความรู้ด้านวิศวกรรมชลประทาน ให้แก่บรรดาลูกศิษย์แล้ว ท่านอาจารย์ยังได้เพียรพยายาม อบรมสั่งสอนให้นิสิตเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีการนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งประยุกต์ใช้กับงานด้านวิศวกรรม
นะครับอันนี้ที่ผมพูดถึง เรื่องน้ำเนี่ยเราก็อยากจะให้ ตาม ที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ให้ความหมายไว้ดีมากว่าน้ำนั้นน่ะนะอยู่ที่ไหนต้องเย็นฉ่ำชื่นใจของเราก็ต้องอยู่ด้วยความร่มเย็นนะข้อที่2น้ำนี่ปรับตัวเข้าสิ่งแวดล้อมได้ดี นะอยู่ในขันรูปขันอยู่ในขวดรูปแก้วอยู่ในภาชนะอะไรก็ปรับตัวได้เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกๆที่ที่เราอยู่เราสอนเด็กให้รู้จักปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมให้ได้นะครับทั้งที่อยู่หรือที่ทำงานนะทั้งครอบครัวนี่ต้องปรับตัว นะ3น้ำเป็นตัวผสมผสานที่ดีเห็นไหมครับไม่ว่าเราจะผสมคอนกรีตผสมยาผสมอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเอาน้ำมาเป็นตัวผสมงั้นเราอยู่ด้วยกันต้องมีการผสมผสานนะเกี่ยวโยงกันหลายๆสาขาเกี่ยวโยงกันในหลายๆอาชีพเกี่ยวโยงกันในหลายๆคนหลายๆหลายเหตุการณ์ นะครับต้องผสมผสานให้เกิดประโยชน์ได้ นะข้อที่4น้ำมีความกลมเกลียวไม่แตกแยก เห็นไหมครับเราไม่สามารถจะแยกน้ำได้เอามีดมาฟันอะไรมาแทงน้ำก็ยังรวมตัวกันเสมอเลยน้ำจากภาคเหนือภาคใต้ภาคไหนก็แล้วแต่มารวมกันก็จะเป็นน้ำเห็นไหมครับงั้นต้องมีความกลมเกลียวไม่แตกแยก นี่สำคัญมากนะข้อที่5ข้อสุดท้ายที่ถือเป็นสมบัติที่สำคัญนะน้ำนั้นมีความเที่ยงแท้ยุติธรรมไม่เอ็นเอียงน้ำอยู่ระดับเสมอเลย เห็นไหมฮะเราอยู่ด้วยกันต้องไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันต้องช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับพวกเราจะได้อยู่อย่างมีความสุข นะก็5ข้อนี้ที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้อยากจะแนะนำให้พวกเราเนี่ยได้ปฏิบัติได้มองดูถึงจะเป็นวอเตอร์แมนจริงๆ
นอกจากงานทางด้านการเรียนการสอนแล้ว ท่านอาจารย์ยังได้ปฏิบัติงานทางด้านบริหารที่สำคัญ ได้แก่ หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมชลประทาน ระหว่างปีพุทธศักราช 2536 ถึง 2538 ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ระหว่างปี 2538 ถึง 2541 ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระหว่างปีพุทธศักราช 2542 ถึง 2543 จนปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ คณะวิศวกรรมศาสตร์
ผมอยากฝากให้กับพวกอาจารย์ที่ถือว่าเป็นรุ่นน้องนะเพราะเขามาถือว่าผมเกษียณแล้วนะแต่จริงๆแล้วความเป็นเพื่อนหรือความเป็นญาตินี่ไม่มีเกษียณหรอกครับนะเกษียณแต่ราชการนะครับเพราะ60ก็ตามระเบียบราชการแต่ความเป็นเพื่อนความเป็นอาจารย์ความเป็น คนรักใคร่กันเนี่ยไม่มีเกษียณหรอกครับมันยังมีความผูกพันกันตลอดนะผมก็ยังถือว่ากำแพงแสนก็คือบ้านนะที่ผมเคยได้อาศัยได้เคยได้พักนะเคยสร้างประโยชน์ให้กับผม นะครับผมก็ไม่เคยลืมเลยเพียงแต่ว่านะยังไม่ค่อยมีใครได้มาใช้ผมเท่าที่ควรนั่นเองนะผมเต็มใจนะครับถ้าเผื่อมีโอกาสอะไรที่คิดว่าผมจะเป็นประโยชน์กับกำแพงแสนนะผมก็ยินดี นะครับที่จะมีโอกาสรับไปรับใช้เพื่อจะทดแทน บุญคุณของสถานที่บ้างนะครับเพราะว่าคนเรานี่สำคัญมากต้องมีความกตัญญู นะไม่ว่ากตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ นะครับกตัญญูต่อสถานที่นะกตัญญูหมดนะสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเราเนี่ย นะครับเราถึงจะเกิดความเจริญได้ นะฮะก็อยากจะให้อาจารย์ทั้งหลายนี้ได้สอนลูกศิษย์ของเรานะให้รู้จักหน้าที่รู้จักความกตัญญู นะครับรับรองได้ว่าเจริญทุกคน
ตลอดระยะเวลาในการรับราชการ 31 ปี รองศาสตราจารย์มนตรี ค้ำชู ปฏิบัติราชการด้วยความขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต ส่งผลให้ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลสืบไป ด้วยคุณงามความดีที่ท่านอาจารย์ได้สร้างสมไว้ตลอดระยะเวลาการทำงานของท่าน พวกเราเหล่าคณาจารย์รุ่นหลัง เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ศิษยานุศิษย์ ทั้งปัจจุบันและที่จบการศึกษาไปแล้วหลายต่อหลายรุ่น ขอน้อมคารวะแสดงกตัญญูกตเวทิตาจิตแด่ท่านอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้